วันนี้แม่อ้อจะชวนทุกคนมาทำเมนูอาหารประจำภาคแสนอร่อยกันจ้าพอแม่อ้อไปเห็นโฆษณาแม็กกี้ที่ใช้ทำเมนูสี่ภาคโอ้โหดูแล้วน่ากินมาก วันนี้เลยอยากลองทำบ้างนะว่าซอสแม็กกี้เขาเนี่ยจะเข้ากับทุกเมนูจริงไหม และเมนูเด็ดสุดโปรดของแม่อ้อก็คือ เส้นหมี่ผัดมันกุ้งผักกระเฉดจ้า โดยเราจะใช้ซอสปรุงรสอาหารแม็กกี้สูตรผัดกลมกล่อมในการปรุงอาหารนะคะ ง่ายมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย วัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็จะมีกระเทียมสับพริกสับ น้ำมันพืชกุ้ง เส้นหมี่ขาว มันกุ้งแม่น้ำและที่สำคัญที่สุดก็คือ ผักกระเฉดจ้า ว่าแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนนะคะ แม่อ้อจะใส่กุ้งลงไปผัดค่ะ ผัดฉ่ากับกระทะเพียงแป๊บเดียวนะคะ แค่ให้กุ้งสะดุ้งตักขึ้นพักไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่กระเทียมสับพริกสับผัดจนกระเทียมสับพริกสับของเรานะคะ หอม จากนั้นเราก็ใส่มันกุ้งลงไปเลยค่ะ พอมันกุ้งของเราสุกได้ที่นะคะ เราก็ใส่เส้นหมี่ขาวลงไปเลยค่ะ จากนั้นขวดนี้เลยค่ะ ซอสปรุงอาหารแม็กกี้สูตรผัดกลมกล่อมใส่ลงไปเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าซอสเขามีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์มาก ใส่เมนูไหนก็หอมกลมกล่อม จากนั้นใส่ผักกระเฉดค่ะ ผัดเพียงเล็กน้อยเพราะแม่อ้อไม่อยากให้ผักกระเฉดของเรานะคะเหนียวค่ะ จากนั้นเราก็ตักขึ้นใส่จานพร้อมเสิร์ฟโอ้โหควันมากินมาเลยนะคะ บอกเลยว่ามันน่ากินมากๆหอมอร่อยกลมกล่อมสุดๆ ซอสปรุงอาหารแม็กกี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องมีติดครัวไว้นะจ๊ะเอาอยู่ทุกเมนูแน่นอน
ใครอยากอร่อยแบบแม่อ้อนะคะ ก็ห้ามพลาดเลยค่ะ มาทำตามกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะแม่อ้อมาอยู่ตรงนี้ก็มีกิจกรรมดีๆมานำเสนอค่ะ กับกิจกรรมยกเหยาะเยี่ยมอร่อยทั่วไทยไปกับแม็กกี้นี่เลยจ้ากฎกติกาก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ทุกคนนะคะ ถ่ายรูปเมนูอร่อยประจำภาคของคุณนะคะ คู่กับซอสแม็กกี้ขวดนี้ค่ะ สูตรผัดกลมกล่อมนะคะ พร้อมบอกเล่าเรื่องราวความอร่อย เด็ดแซ่บล้ำร้อยขนาดไหนนะคะ แค่นี้นะคะ ทุกคนก็จะได้ลุ้นรับรางวัลนะคะ ชุดเครื่องครัวกว่า แปดสิบ รางวัลเลยค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะว่าเยอะแยะมากมายขนาดไหน ก็ไปร่วมกิจกรรมดีๆ นี้ได้ที่เพจ Maggi Thailand หรือว่ากดลิงก์ใต้แคปชั่นแม่อ้อได้เลยนะคะ วันนี้แม่อ้อขอตัวไปร่วมกิจกรรมก่อนนะคะ บ๊ายบาย